รักขังใจตอนหกสิบเจ็ด ศรัทธาไม่ปล่อยสุดเขตจริงๆมารับสุดเขตที่โรงพยาบาล แล้วพามาที่บ้าน ในระหว่างที่ใกล้จะถึงบ้านรถคันหนึ่งแล่นออกไป สุดเขตถึงกับมองตาม เขาจำได้ว่าคนที่อยู่ในรถ คือพัตเตอร์ และรถที่ขับออกไป ก็คือเลสที่เป็นคนขับ พัตเตอร์กลับมาแล้วถ้างั้นก็คงเจอกับแสบแล้วสิ เขาตื่นเต้นมากถ้าแสบอยู่ที่บ้านก็คงเจอพัตเตอร์แล้ว แต่เขากลับคิดผิด เมื่อเข้าบ้านมา กลับไม่เจอแสบและแสบไปไหนในช่วงเวลานี้เขาไม่อาจถามยูโรได้เกี่ยวกับเรื่องของแสบ แต่พอจะเดาได้ว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ร้ายแรงมากกว่าวันก่อนที่เขาเจอแสบครั้งแรก ตอนนี้สถานการณ์ที่เขาต้องรับมือก็คือศรัทธา พ่อของเขาดูชอบศรัทธามาก แถมยังไม่ว่าอะไรอีกเมื่อศรัทธาพูดตรงๆว่าจะพาเขาไปนอนค้างที่บ้านได้ พ่อก็อนุญาตเอาดิต่อให้เขาจะเป็นผู้ชายก็เถอะแต่อนุญาตแบบนี้แบบง่ายๆได้ยังไงเขาจ้องหน้าของพ่อไม่เข้าใจเลย ทั้งที่เมื่อก่อนเขาแค่กลับบ้านมืดนิดๆหน่อยๆพ่อเขาว่าเขาเสียหายหายหาว่าเขาทำเรื่องที่เลวร้าย ความจริงมันก็มีบ้างแหละช่วงวัยรุ่นแต่ในตอนนี้ ดูเหมือนพ่อแทบจะใส่พานยกเขาให้กับศรัทธาเลย ขอบคุณครับคุณพ่อ นี่ของฝากทั้งหมดนะครับ ทีหลังไม่ต้องเอามานะลูก วันนี้ศรัทธาโชคดีมาก ที่ไม่ได้เจอแค่พ่อเจอแม่ด้วย นานๆทีแม่จะลงมาทานอาหารข้างล่าง ขอบใจมากนะหลานชาย ที่รับปากจะดูแลสุดเขตให้กับฉัน ถ้าน้องทำอะไรไม่ดี ก็อย่าโกรธน้องเลยนะ ครับคุณพ่อผมจะดูแลสุดเขตเป็นอย่างดี ด้วยชีวิตของผม ดีแล้ว สุดเขต อ่าครับพ่อ ตอนนี้เรามีแฟนแล้วก็อย่าทำตัวเหลวไหลเหมือนก่อนล่ะ ครับ สุดเขตเห็นแม่ยิ้มและพ่อเองก็ยิ้ม ดูเหมือนว่า ศรัทธาจะเป็นที่ชื่นชอบไม่ใช่พ่อแล้วแม่เขาด้วย โอ้พระเจ้า นี่เขาต้องลงเอยกับศรัทธาจริงๆหรอ เขายังไม่มีใจให้ศรัทธาเลยสักนิด เขากำลังอกหักจากเลสนะ เขาคิดว่าต่อให้เลสจะเป็นยังไงก็คิดว่าต้องเป็นเขาที่จะอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มันกลับไม่มีหวังแล้วไม่มีหวังจริงๆ ไม่งั้นน่ะเขาต้องไส้ทะลุแน่ แค่เมื่อคืนก็โดนแบบจุกๆเขาจะหนีไปไหนรอด และพี่ชายของเขาเนี่ยตัวดีเลยยูโรน่ะ เปิดโอกาสให้เขาอยู่กับศรัทธาตามลำพัง ทั้งๆที่ศรัทธาน่ะจะกลับอีกในไม่ช้าแล้ว อยู่กับหมอนี่ตามลำพัง เขาก็ไม่ไหวโดนขู่อีกจนได้ เฮ้อเป็นไง คนที่บ้านของสุดเขตเนี่ยชอบฉันทุกคน แล้วไงเล่า อย่าคิดเบี้ยวนะ ไม่งั้นจะฟ้องพ่อ ฟ้องพี่ชาย ฟ้องแม่ด้วย เออ ฟ้องไอ้แสบอีกคนไหมน้องฉันอะ เออ ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเจอก็จะบอกให้หมดนั่นแหละ หีอะไรนักหนาเนี่ย กลับมาบ้านแล้วเริ่มดื้อนะ ดื้ออะไรเล่า ผมเปล่าฉันหน่อย วันนี้คุณกลับไปเถอะนะครับ ผมอยากพักผ่อน อืม ก็จะกลับก็ได้ สงสาร เมื่อคืนโดนเยอะ แหม พูดเบาๆหน่อย เดี๋ยวยูโรได้ยิน อายนะเนี่ย อายทำไม ทำตัวเองแท้ๆ ถ้าไม่เข้าไปในโรงแรมก็ไม่โดนอย่างนี้หรอก ก็ ก็ฉันไม่ได้เป็นคนเข้าไปนี่ เลสพาเข้าไป นั่นแหละ ก็ขัดขืนสิ สมยอมทำไม อย่าคิดนะ ว่าฉันรู้ไม่ทัน โอ้ย ตอนนี้ไม่กล้าละครับ เชิญคุณพี่กลับไปก่อนเธอได้ไหมครับ ได้ แล้ววันหลังจะเอาคืน เอาแบบจุกๆ แบบคืนนั้นเลยดีไหม พอแล้ว แบบนั้นน่าไม่ไหวหรอก พอดี ตายก่อน ไม่ตายหรอกนา ฉันไม่ปล่อยให้ตายหรอก โอ้ยโอ้ยรีบกลับกลับไปเถอะ สุดเขตด้านหลังศรัทธาให้ขึ้นรถไปศรัทธายอมกลับโดยดี อีกอย่างเขาก็เกรงใจ พ่อ และแม่ที่ป่วยของสุดเขต สุดเขตหน้างอเข้ามาในบ้าน ยังไงเนี่ย แกไปคบกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ ก็ ก็สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ ดีแล้วล่ะ พี่เห็นแกมีความสุขพี่ก็ดีใจ สุดเขตรู้ว่ายูโรหมายความว่ายังไง เป็นเพราะพี่ยูโรปากแข็งทำให้เขาหลงรักวาเลน เพราะพี่ชายปฏิเสธว่าไม่ได้คิดอะไรกับเขา พอมารู้ที่หลังก็เกือบจะแย่งคุณวาเลนจากพี่ชายไปแล้ว พี่ยูโรเป็นคนปากแข็ง กว่าจะยอมรับจริงๆว่ารักเขา ก็เกือบจะทำให้ตัวเองเสียใจ กฤษณะมองลูกชายทั้งสองคนที่กอดกัน ดูเหมือนว่าพี่น้องที่มีเรื่องคาใจ และสิ่งที่เขาสงสัยมานาน จะเคลียร์กันแล้ว เขายิ้มแล้วขึ้นไปหาภรรยา นี่คุณยิ้มอะไรคะฮะคุณกิต ผมดีใจที่ลูกของเราเข้าใจกันสักที คุณรู้ด้วยเหรอคะ ว่ายูโรกับสุดเขตมีเรื่องอะไรกัน ก็พอรู้ว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่วันนี้ฉันมีความสุขมาก ฉันหมดห่วงกับสุดเขตสักที ดูท่าคุณจะชอบคุณศรัทธาจังเลยนะคะ ฉันว่าผู้ชายคนนี้รักลูกเรา และจะดูแลลูกเราได้ คุณพูดเหมือนสะใจมากกว่านะคะเนี่ย อ้าว ไม่ต้องมาอ้าวหรอกค่ะ ฉันพูดถูกใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย ฉันคิดว่าฉันเจอคนจริงเข้าแล้วที่สามารถดูแลสุดเขตได้ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ จริงสิ แล้วทำไมหมู่นี้แสบถึงได้อยู่ดูแลฉันได้ตลอดเลยคะ อ้าว เธอไม่ดีใจเหรอ แสบอยู่กับเธอ เธอก็ดูดีขึ้นนะ ก็ดีค่ะ แต่ฉันเห็นลูกซึมๆ ฉันสงสารลูก มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ฉันว่ามี แต่ยูโรไม่ยอมบอกฉัน คุณคิดว่าเป็นเรื่องของแฟนแสบหรือเปล่าคะ ฉันก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละ เราช่วยลูกดีไหมคะคุณ จะช่วยได้ไง ไม่ต้องช่วยหรอก ไอ้แสบน่ะมันใช้ความรู้สึกมากกว่าอารมณ์ ฉันรู้ว่าลูกทำอะไรมีเหตุผล เหรอคะ แต่ฉันกลัวลูกเสียใจ แสบมันไม่โง่หรอกนะ เรื่องความรักอ่ะ มันยิ่งไม่โง่ ถ้ามันยอมคบกับพัตเตอร์ได้นานขนาดเนี้ย มันต้องแน่ใจว่าพัตเตอร์ก็รักมันมาก คุณรู้จักลูกดีทุกคนมากกว่าฉันสิ อืม แต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่ คือเธอต้องรีบหาย อาจมีลูกเราคนใดคนหนึ่ง แต่งงานแล้ว ฉันไม่อยากให้เธอพลาดโอกาส คุณเนี่ยแสบออกมาจากบ้านกลางดึก พร้อมกับทองอิน เขาไม่รู้ว่าทองอินจะไปไหน แต่กลับพาเขามาด้วย ยืนยันว่าจะพาเขามาให้ได้ เป็นเพราะเรื่องที่เขาเคยพูดกับทองอินเอาไว้ นี่ลุง จะพาฉันไปไหนเนี่ย ขับรถมาตั้งไกล ข้ามมากี่จังหวัดแล้วเนี่ย ก็ต้องทนหน่อยสิว่าไอ้แสบ แกอยากได้ของดี มันก็ต้องหายากกันหน่อย ผู้หญิงที่ว่าเนี่ย ดีแน่นะลุง ดี perfect ฉลาด เป็นผู้ดีเก่า ตอนนี้โสดสนิท แถมยังไม่มีพันธะใดๆ พันธะนี่ก็ต้องโสดอยู่แล้วลุง พ่อจะมาบอกว่าไม่มีพันธะอีก ฉันหมายถึงเธอไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ มีตัวคนเดียว โอ้โห ทั้งดีทั้งฉลาด ไม่มีแฟนได้ไงลุง เออ ก็ไม่มีนี่ ที่ฉันเจอเธอเนี่ย ก็เพราะเธอชื่นชอบในการดูดวง เธอเป็นลูกค้าฉันมานาน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเดินทางมาพบเธอ ปกติเธอต้องมาพบฉัน แต่เป็นเพราะแกอยากรู้จัก ฉันก็เลยพามา ขอบใจมากนะลุง ผู้หญิงคนนี้แหละ ดี ฉันต้องเอาตัวมาให้ได้ ไอ้แสบ ทำไรคิดดูให้ดีนะเว้ย ถึงตายเชียวนะ อ่า ลุง ลุงต้องช่วยฉัน ลุงช่วยฉันมากี่วันแล้วเนี่ย ช่วยอีกหน่อยจะไม่ได้หรอ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งจากลุงข้างบ้าน มาเป็นลุงในบ้านนี่ไหม พอเหอะ แกคงไม่ได้เรียกฉันว่าลุงข้างบ้านคนเดียวหรอก ใช่ไหม อ้าว ลุงรู้ได้ไงเนี่ย แกลืมแล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร หมอผี เฮ้ย ฉันไม่ใช่หมอผีโว้ย ฉันเป็นผู้มีอาคม เรียกฉันว่าอาจารย์ โห ลุงข้างบ้านน่ะเหมาะแล้ว ผู้มีอาคมเหรอ เออ ถ้าฉันไม่ช่วยแกป่านเนี้ย คนพวกนั้นก็เจอกันแล้วสิ เออ แต่ก็น่าแปลกเนาะ ลุงอ่ะทำได้ไงเนี่ย เออนะอย่าพูดมาก ทำตามอย่างฉันว่าก็พอ ตอนนี้มาจัดการเรื่องธุระของเราก่อน จริงด้วย ผู้หญิงคนนั้นจะสวยไหมนะ สวยถูกใจแกแน่นอนไอ้แสบ ลุง ฮะ ลุงคิดว่าฉันจะทำได้ไหม ทำได้สิวะ แกสักอย่าง เชื่อมั่นในตัวเองหน่อย แกอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมวะมันดูเหมือนไม่เป็นแกเลย อืม ก็ได้ลุง ฉันจะเชื่อมั่นในตัวเอง ดีมาก ฉันดีใจนะที่แกยอมญาติดีกับฉันสักที ดีใจอะไรนักหนาละลุง ก็แค่ชั่วคราวอ่ะ เป็นเพราะฉันช่วยแกใช่ไหมเนี่ย ฉันเปล่านะลุงอยากช่วยฉันเองนี่ เออเออให้แกยอมพูดกับฉันก็พอ ทำไมลุงต้องทำดีกับฉันด้วยทั้งๆที่ฉันไม่ชอบลุงเอาเลยนะ ตอนนี้ก็ชอบนิดๆอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าฉันชอบแกไง เฮ้ยลุงมันไม่ได้นะ ลุงกับฉันน่ะไม่เหมาะกันสักนิด แต่ตอนเนี้ยฉันก็ยังเออมีคนอื่นอยู่ในใจแล้วฉันคงชอบลุงไม่ได้อะ เฮ้ยฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ชอบอย่างอื่น มันถูกชะตากับแกแกเข้าใจไหม ไม่งั้นฉันจะให้การดูแลแกทำไม เออขอบใจนะลุงแล้วอีกนานไหมกว่าจะถึงบ้านของเธอเนี่ย สักพักหนึ่ง แกก็หลับไปก่อนก็ได้แล้วถึงแล้วฉันจะเรียกเอง เออลุงอย่าหลงล่ะ เออไม่หลงหรอก แสบหลับไปนานจนกระทั่งรู้สึกตัว เมื่อทองอินเรียกถึงแล้วไอ้แสบ ถึงแล้วเหรอโหหลับจนเมื่อยแล้วไหนบอกแป๊บเดียวไง เออข้าขับรถไม่เหนื่อยกว่าอีกหรอวะลงมา สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับคุณใบเตยไอ้แสบนี่ไงคุณใบเตยที่ฉันบอก เออสวยจังไอ้แสบ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญด้านในเลย อ้าวทำไมบ้านของคุณถึงได้ อ๋อ เมื่อไม่มีพ่อกับแม่แล้วฉันก็รู้สึกเหงาๆค่ะ จะทำเป็นรีสอร์ท ก่อนหน้านี้พวกท่านป่วยฉันก็เลยไม่กล้าทำ กลัวมีแขกมามากๆจะรบกวนนะคะ เชิญค่ะอาจารย์ สาบและทองอินเข้าไปในบ้านของเธอเธอสวยเรียบๆแต่งหน้าเบาๆ ก็ถือว่าสวยแล้ว ไม่คิดเลยว่าอาจารย์จะมาจริงๆด้วย มาสิครับผมรับปากคุณใบเตยแล้วนี่ ขอบคุณมากนะแล้วนี่ลูกชายเหรอคะ เด็กข้างบ้านนะครับฮะผมเป็นเด็กข้างบ้านเหรอลุงก็แกยังเรียกฉันว่าลุงข้างบ้าน เออตลกจังเลยนะคะ นี่คงเป็นครับ หลานผมนะครับหลานนอกไส้ นี่แสบนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะน้องแสบ ครับพี่ใบเตย อาจารย์พักอยู่ที่นี่นะคะ พอดีฉันมีเพื่อนหลายคน อยากจะดูดวงกับอาจารย์ไม่ใช่ฉันคนเดียว ขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็เหนื่อยเหมือนกันต้องค้างที่นี่อยู่แล้ว ขอบคุณคุณใบเตยมากนะครับที่ดูแลพวกเราไม่เป็นไรค่ะ เชิญตามมาห้องพักเลยค่ะ ดูท่าคุณจะง่วงมาก ครับแต่ผมไม่ง่วงเลยนะพี่ใบเตย ก็แน่สิแกหลับมาตลอดทางนี่หว่า พอถึงห้องพัก ทองอินก็หลับไปอย่างง่ายดาย เขาจงใจจะเปิดโอกาสให้ใบเตยกับแสบได้ทำความรู้จักและสนิทสนมกัน ดูเหมือนว่าใบเตย จะคุยถูกคอกับแสบ โอ้พี่ใบเตยนี่เก่งจังนะครับ เล่นดนตรีก็เป็น ร้องเพลงก็เพราะ แถมวาดรูปได้ด้วย ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ชอบ เธอพูดอย่างมีความสุข เธอชอบทำอาหารด้วย แต่สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เธอเป็นก็คือรับราชการ หลังจากที่พ่อแม่ของเธอป่วย เธอก็ลาออกมาดูแลพวกท่าน แสบอดไม่ได้ที่จะมองหน้าของเธอ ได้คุยกับเธอแล้วรู้สึกคิดบวก ทั้งๆที่เธอเพิ่งจะเจอเรื่องร้ายๆมา เพราะเธอเพิ่งเสียทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยโรคชรา ในเวลาไล่เลี่ยกัน ไม่คิดเลย ว่าเธอจะเข้มแข็งถึงเพียงนี้ ทางด้านกันกลับมาที่บ้านก็ไม่เจอพี่ชาย บ้านเงียบ กลับเถอะไม่มีใครอยู่ กลับได้ไงเรามาถึงแล้วก็ต้องเข้าไปดิ แล้วยังไง ก็ปีนกำแพงเข้าไปอ่ะ ก้มลงก้มลงเดี๋ยวฉันจะปีนกำแพง นี่จะเหยียบ จะเหยียบบ่าผัวขึ้นไปงั้น อ้าว แล้วจะปีนขึ้นไปไงหรอถ้าไม่ทำงั้นอ่ะ ไม่ได้ โอ้ แค่อาศัยเหยียบไหล่ขึ้นไปปีนกำแพงแค่นี้ไม่ได้ เออเออไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ต้องช่วยก็ไม่ต้องช่วย ยังไงฉันหาทางเข้าบ้านเองแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะทำอะไรเนี่ย ก็จะไปยกกระถางตรงนั้นไม่เหยียบปีนขึ้นไง ไม่ได้ ไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ นายนี่มันยังไง เดี๋ยวฉันจะปีนขึ้นไปเอง ฮะ แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก แล้วทำไมไม่คิดจะฟังกันบ้าง ก็ก็ใครจะไปรู้เล่า ให้ฉันปีนขึ้นไปเองมันดีสักกว่าให้คนแถวนี้ปีนขึ้นไป พอขึ้นจากตรงนี้ได้ก็ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่า อย่ามาดูถูกกันนะพี่จา แล้วเคยดูผิดไหมล่ะ เออถ้างั้นก็รีบปีนเข้าไปดิไปเปิดประตูเร็วเข้า เออถ้าปีนเนี่ย คงไม่มีใครแจ้งความหาว่าฉันไปขโมยหรอกนะ โอ้ยไม่มีหรอกนะไปเถอะ จาปีนกำแพงเข้าไปและเปิดประตูให้กับกัน กันอมยิ้มและเดินเชิดเข้าไปในบ้าน พอเข้าไปในบ้านเท่านั้นยังไม่ทัน ได้ไปเปิดไฟไฟก็สว่างพรึบทั้งบ้าน ทำให้จาเหลือบมองมาที่กัน อืม กลัวเหรอ เปล่าแค่สงสัยว่าใครเปิด อย่าสงสัยเลยนะเข้ามาเหอะ พี่ทองอินไม่อยู่ รู้ได้ยังไง รู้ดิ ก็รองเท้าหายไปพี่ทองอินจะใส่รองเท้าสามคู่หายไปหมดเลย คนอะไรใส่รองเท้าทีสามคู่ ก็ไม่ได้ใส่ทีสามคู่ แต่มันเป็นสไตล์พูดไปไหนก็ไม่เข้าใจหรอก อืมนั่งก่อนฉันไปหาน้ำเย็นๆมาให้ กันเดินไปหยิบน้ำที่ตู้เย็น และเห็นว่าพี่ชายทิ้งข้อความไว้ จากนั้นเขาก็เปิดอ่านและเก็บมันอย่างรวดเร็วตอนนี้เขารู้แล้วว่าพี่ชายและแสบอยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าพี่ชายจะรู้สินะว่าเขาจะมา เขาคงต้องทำตามอย่างที่พี่ชายเขียนเอาไว้ ยิ้มอะไรกัน ไม่มีอะไร เราค้างที่นี่ไหม ก็ได้ นายไม่กลัวเหรอ กลัวอะไร กลัวเมียต่างหาก จริงอ่ะ จริง กลัวเมียมีผัวใหม่ คิดบ้าอะไรเนี่ยพี่จา ตอนนี้ผมอ่ะจะมีคนอื่นได้ไง ผมรักพี่จะตาย เฮ้อ อย่ามาปากหวานเพราะคืนนี้ยังไงก็ไม่รอด ต้องทำหน้าที่เมียไม่ว่าจะอยู่ไหน ฮออะไรกัน ไม่ต้องมาเหอมาหามันเป็นหน้าที่เมียที่ดีต้องตามใจผัว เข้าใจไหม แล้วมันขัดได้ไหมล่ะ รู้ก็ดี อืม พี่จาว่า รู้ไหมว่าผมทำเสน่ห์ให้พี่จาหลง อืมต่อไปก็ไม่ต้องทำแค่นี้ก็หลงจะแย่แล้ว ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ ก็บอกอยู่นี่ไง กันบอกฉันอยู่นี่ไง โหไม่ได้ทำเสน่ห์แบบนั้นแค่ลงน้ำหน้าทองเอง ไม่ต้องทำแล้ว ฉันกลัวคนอื่นจะมาหลงด้วย ไม่อยากเห็นคนอื่นมาหลงเมียตัวเอง เฮ้ยคิดมาก ไม่คิดมากหรอก ฉันขี้หึง ต่อให้คนมองแล้วไม่ได้คิดอะไรมันก็หึง เข้าใจ เข้าใจละครับผมจะไม่ทำแล้วถึงพี่ทองอินจะมาครับผมก็ไม่ทำ ที่แท้ก็ต้นเหตุก็มาจากคุณพ่อนี่เองคุณพ่อทองอิน พอจาพูดจบประตู ที่เปิดเอาไว้มันก็ปิดดังปัง มันทำให้กันถึงกับตกใจ ก็โดดกอดจา แต่จาก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่เขารู้ว่าเขาเจอของจริงเขาแล้ว กันกลัวจนตัวสั่นไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน เขาอยู่บ้านนี้ มาสักพักหนึ่งแล้วกลับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่เรียกว่าลี้ลับ นั่นแหละเขาไม่เคยเจอถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้พอเข้ามาจะรู้สึกขนลุกก็ตาม ลมมันไม่ได้แรงเขามั่นใจมันไม่ได้แรงจนทำให้ประตูนั้น มันปิดได้ กลัวเหรอ ไม่ไม่ไม่กลัวใครว่ากลัวเรานี่มันบ้านฉันนะ ขอโทษนะครับพี่ทองอินพอดีผมลืมตัวอีกแล้วอ่ะที่หลังจะไม่ลืมอีกแล้วครับพี่ ไอ้พูดบ้าอะไรเนี่ย พี่ชายฉันไม่ใช่ผีนะ ก็ฉันรู้ แต่ว่ามีสิ่งที่อยู่ในบ้านนี้ไม่พอใจที่ฉันพูดอย่างนั้นนี่ ก็เลยต้องขอโทษ มันก็ดีแล้วอ่ะ ฉันก็สบายใจด้วย แล้วถ้ากลัวมากๆเนี่ย คืนนี้เราก็นอนกอดกันดีไหม ฉวยโอกาส เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว เขาไม่เรียกว่าฉวยโอกาสหรอก หรือว่าไม่กลัว ถ้างั้นนอนคนละห้องแล้วกัน ไม่ไม่ไม่นอนห้องเดียวกันแหละ นายจะมาทิ้งกันอย่างนี้ไม่ได้นะ อ้าวไหนบอกไม่กลัวไงบ้านตัวเอง ก็ไม่ได้กลัว แต่ว่าฉันอยากทำหน้าที่เมีย จริงอ่ะ อืม